นี่ไม่ใช่ภาพยนตร์Top Gun แต่นี่คือของจริง ห้า เครื่องบินรบที่เจ๋งที่สุดในโลกณปี สองพันยี่สิบห้า จากพลังความเร็วที่แหวกทะลุเสียง ไปจนถึงระบบเรดาร์ที่ศัตรูยังไม่ทันเห็น เครื่องไหนคือสุดยอดแห่งการครองน่านฟ้า มาดูกันว่าใครอยู่เหนือใคร เพราะบนฟ้าไม่มีที่สำหรับคนธรรมดา อันดับ ห้า เอฟ สิบห้า อี เอ็กซ์ Eagle ทู พลังบรรทุกสายฟ้า เอฟ สิบห้า อี เอ็กซ์ Eagle ทู Eagle หนึ่ง ไว้สำหรับความยิ่งใหญ่ แต่ อี เอ็กซ์ ทู คืออัปเกรดความโหด บรรทุกอาวุธได้มากที่สุด และมีเรดาร์ที่อ่านสถานการณ์ได้ทันท่วงที รู้ก่อนทำก่อนได้เปรียบกว่า เทคโนโลยีไม่ตายแต่มากันพร้อม ราคาที่คุ้มค่าไม่เกรงใจใคร อี เอ็กซ์ ทู คือเครื่องบินที่ทำให้ทุกงานเป็นเรื่องง่าย อันดับ สี่ เฉิงตู จี เจ ยี่สิบ Mighty Dragon มังกรล่องหนจากตะวันออก เจ ยี่สิบ Mighty Dragon Stealth เงียบ บินเร็ว แถมยิงไกล มังกรจีนลำนี้พร้อมพุ่งใส่ศัตรูก่อนจะรู้ตัว มันไม่ใช่เสียงคำราม แต่มันคือเงาที่ฆ่าได้ เจ ยี่สิบ นักล่าผู้ซุ่มโจมตี อันดับ สาม Sukhoi Su ห้าสิบเจ็ด Felon ขุนพลนักรบแห่งท่วงท่า Sukhoi Su ห้าสิบเจ็ด มันบินพลิกท่าได้เหมือนงูรายรำกลางอากาศ คล่องตัวสูง ติดอาวุธหนัก บินได้ไกล ของรัสเซียไม่ต้องเงียบแต่ปิดเกมได้ไว Su ห้าสิบเจ็ด ศิลปะแห่งความโหดบนฟ้า อันดับ สอง เอฟ สามสิบห้า Lightning ทู นักฆ่าไร้เงาแห่งยุคดิจิทัล เอฟ สามสิบห้า Lightning เครื่องบินรบที่เชื่อมโลกทั้งสนามรบไว้ในตาเดียว ล่องหน ยิงแม่น เชื่อมต่อข้อมูลแบบเรียลไทม์ มันไม่ได้มาเดี่ยว แต่มันเห็นทุกอย่างพร้อมกัน เอฟ สามสิบห้า ฆ่าได้ก่อนศัตรูรู้ตัว อันดับ หนึ่ง เอฟ ยี่สิบสอง Raptor ราชาแห่งน่านฟ้า นี่คือ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor ล่องหนได้ราวกับวิญญาณ เร็วกว่าเสียง คล่องตัวเหนือขีดจำกัด ไม่มีใครเคยยิงมันตกได้ เอฟ ยี่สิบสอง ราชาแห่งน่านฟ้า